ขออนุญาตจั่วแล้วก็จบเลยไง
จั่ว หนึ่งเอ็ก
อือฮึ
หนึ่งรีซอสอืม
อืม เฮ้ยรักใคร
จั่วสองทั้งหนึ่ง ผ่านเลย
ก็ยังพอได้อยู่ ผ่านเลย
จั่ว
เออ
จบก่อน
เอส ดี กันดั้ม ตัวเองตัวเล็ก
จบเลย
จั่ว
หักไง
เล่นกันไวนะครับ
มันเป็น
จบเลย
โอเค
แล้วมีเอก่อน
มันเป็นตัวสไปร์ของใน ซีรีส์นี้
ดีสุดคือเล่นนี้นอนกัน
ใช่ใช่ใช่ซีรีส์สามก๊ก
ปึ๊บ ถูกแล้ว
หักไอ้ตรงผ้าคลุมที่มันเป็นตัวสีม่วงๆอ่ะ
เคาะเบแตก เคาะเชนี เอาไลหนึ่ง
ไอ้ตรงผ้าคลุมมันหักมันหักหัก
จบเลย
ลุก พัฒนจั่ว
ถ้าจะซ่อม
อืม
ตาช้าง ถ้าจะทำสีอยู่แล้วก็
อืม เนสไลท์จ่ายหนึ่งเอ็ก
ตั้งใจว่าเป็นตัวลองดูทำสีเลยไม่ทำอะไรแล้ว
ก็ต้องยก
ลิง ยกไปนี้
เสียเวลา
แล้วก็ตีลบสอง เอ พี ครับ
สาม
เจ็บแค่สองป่ะ
เจ็บ เอ่อ ลบสองเข้าสาม
ลบสองเจ็บเจ็บสามผ่านเลย
เชไม่ตีต่อด้วยบ้าไปแล้ว
เห็นดูก็สนุกดีนะ
ไม่ลืม
ลืมอ่ะ
ลืมเฮียลืม
แต่เคาะไปก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เนาะ
อืม
จ่ายห้า ลบพลัง รวมส่วนสามแทน
อืม
งัดหนึ่งด้วย จบเลย
พัฒนจั่ว จ่ายหนึ่ง
ตีกลับไปกลับมา
เปิดห้าหา Position Meteor
โอ้ เชีย
เดซไซ
นี่ไง กูโดนแล้วไง แย่ละ โดนยัง ดูทรงก็โดนละ
ไม่มีคนทับ
เอ้ย คืออยากแลมมากๆ
อืมได้แล้วไง
แต่ว่าตีไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ลิงก์ มันแค่เซตเฉยๆ
ใช่ ผ่านเลย
โอเค เป็นการเอาร่างกายนะ ช็อตนี้ ขอยัดจั่วก่อน
สี่ห้า
เอาของก่อน เพราะว่า เวลอะไรละ เวลหก เวลหกเหรอ เร็วจังนะ จั่วทิ้งกัน รีบรีบรีบ ตูด ตูดให้เหรอ
จุดห้า
ทิ้งหนึ่งก่อน อันนี้ นอนกันเลย เทรดเลย งัดหนึ่ง จบเลย ทำอะไรไม่ได้แล้ว
คัตเทิลจั่ว
อันนี้เพิ่งลงนะครับ
จั่วสองที่หนึ่ง มาช้าไปอ่ะ จ่ายสี่
มาช้าดีกว่าไม่มานะ
วิ่งจ่ายหนึ่ง
อ่า ชิบหายแล้ว
ลิงครับตีเลย
เออ เหี้ยเอาก็ต้องให้แหละเขาให้แล้วบีทด้วย
แล้วก็ตีหนึ่งเลย
ทิ้งไรเปิดเลยไม่มีอะไร
เอาเลย
จั่วทิ้งนึงก่อน เขามาช้าแต่เราไม่มา บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว หยิบเบสกันปึ๊บอืมแปลกแปลก แปลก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  อืม
อืม
จบเทิร์นทำอะไรไม่ได้
จั่ว
ไม่ลงก็ไม่ได้ บังคับลงกันไปนะ
ใจแปด
เฮ้ยรีบเลยเอาเลย
เล่นผิดไงตาย
เออ
ตีก่อนไงเล่นผิดเมื่อกี้
เออ
ผ่านเลย
ไม่ตีด้วย
ไม่ตี
ฮ่าฮ่า เจอพวกคนรู้เยอะนะ
เล่นผิดนะเล่นผิดนะเล่นผิดนะ
เออ เจอพวกคนรู้เยอะนะมันก็จะเหนื่อยๆอย่างนี้แหละนะ อืมคืออยากให้ยกมากๆคือแบบเซตผมทีแล้ว ผม พี่ต้องยกผมเงี้ย
มองยังไงก็เหมือนกันหมด
ตัวก่อน ทิ้งก่อน ทิ้งเลย อืมทิ้งหน้ากดไว้เบสก่อนแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ตีไลท์
ปล่อย
พอยังไงลงวิงซีโร่มาแตกเหมือนกัน ต่างกันที่ damage ถ้าลงเบสหก จบเลย
จั่ว ตีไอ
เฟดเลย
ลบสาม
โอเคเบสแตก
ก็บีช
อือฮึ เอ้ยเบสแตกคว่ำนะตายดิเออ
อืม ตีนี้
อือฮึเอาไปสี่
จ่ายสี่
เนี่ยแล้วกูโดนไง
จ่ายหนึ่ง
ยก
ยกคนนี้
อือฮึ
จบเลย
หนักเลยกูโอ้เชีย เชียหนักเกิน โอ้หนักเกินนะยกมาเราก็ลงใหม่ก็ได้ จั่วทิ้งกัน อืม ห้าหกเลยอ่ะ กูบิวเด็กมาดีกันสินะ
ห้าหก
กูบิวเด็กมาน่ากลัวเกิน อืม หกเลยอ่ะแล้วมันจะตายกี่โมงอะ
ที่ไหนก็อยู่ร้านนู้น
มันจะตายกี่โมงอ่ะอืม อืมทำไงอ่ะอืม อืม ไอ้เชี่ยมือ เชี่ยมือ มือกูหนักเกิน ทำไปทำไมวะ นี่แนวคิดสุดโหดคือกูไม่มีเล่นจริงอะกูเล่นเงี้ย เฮเทียนี้งัดบอกเปล่า
อืม ตีตีสามใช่ไหมตีสอง
ตีสามตีสอง
ลบสาม
เออเอา อืมจบเทิร์น
ค่าเทิร์นจบ
เฮียหนักเกิน
ตีนี้
เออคุ้มละเพจ
แล้วก็บีช
นี่คิระของครับ
ตีเบส
พีเบสนี่ก่อน โอ้เฮีย
ตีเบส
อืมไม่มีอะไร
ผ่านเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็เข้าที่เหลือที่ไหน
เฮียแย่แล้ว
เอาสามตัวเริ่มก่อนเมื่อกี้ว่ากันไหม
ห้า
เดี๋ยวนะ
คิระเพิ่งได้เก็บก่อน
ใช่ก่อนเปล่า ไปเคลียร์งานก่อน ค่อยๆไปค่อยๆไป
ตีหก
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวดิเรก
ตอนนี้ตีหกถ้าลบไปส่วนสี่
ไม่กลับไปทำเองก็แง่
ก็ต้องเอาลบ ตีทีหนึ่งลบอีกสองเป็นส่วนสอง
เป็นสอง
ตีนี้ลบนี่
อืม
แปลว่าโดนส่วนสามถูกไหม รับมือครับ จบเลย
อ่ะเทิร์นจั่ว
รับมือครับทำอะไรไม่ได้อย่าอย่านะ
เปิดห้า
อย่านะ ไอ้เหี้ย อือ
จ่ายแปด ลง
แตก
จบเทิร์น
โอเค
แล้วดูดแล้วมันไม่ติดดาวอันนี้ก่อนแล้วมาใส่อันนี้
อะไรหนึ่ง ทำอะไรได้ตอนนี้
เปิดเป็นเบสหยิบ
นี่ไง สวยทุกดอกจบเลย
โอ้ย
เข้าเทิร์นจั่ว
เยี่ยมมาก
จ่ายสี่
อือฮึ
จบเทิร์น
เอาชัวร์เกิน ชัวร์เกินปุยมุ้ย ชัวร์เกินปุยมุ้ย นอนกัน ลบสองได้ลบด้วยลบแม่งเลย เพราะ ลบฟรีก็ไม่เจ็บ อืมจบเทิร์น
เข้าเทิร์นจั่ว
วัดมือแล้วช็อตนี้วัดมือแล้ว
ใช่แล้วจ้ะ
เปิดสองที่หนึ่ง
อืมการจั่ว การจั่วเราจะไม่ขึ้นเลยว่ะ
อยู่ดีก็กดรวม
เชีย
เลือดห้า
เลือดเหลือห้า
อันเนี้ย
ตอนเล่นเตะบ้านทุกปี
อันนี้เลือดเหลือห้าใช่
อันนี้ก็เลือดเหลือห้า
เลือดเหลือห้า
พอจบเทิร์นศัตรูแล้วถ้าอยู่นอก end gate ยกออก
อืม
ตีตัวตั้ง
ตัวตั้ง
ยกออก unit เดียว
เลเวลสี่ต่ำกว่า
ยกถูกหลุมเฉยๆนะ
ตีห้า
เล่นโดดไปโดดมา
ลบสองไอ้ลบสามก็เข้ามาสองอันนี้ส่วนไปสี่ หนักเกิน
จ่ายสามหนึ่งอีก อืม จบเทิร์น
โอ้ยเชียผมผมไม่ตีต่อด้วย อย่าลา อืม มือหมด ส่วนห้าส่วนห้าเนี่ย
มือหมด
แล้วกูแล้วกูเล่นอะไรได้กูเล่นงี้ไง ลบ ลบสองเห็นคีคุณขาว ตีลบอีกสองโดนสวนแค่หนึ่งเป็นเจ็บสาม
เจ็บแค่หนึ่ง
เห็นเขาเคลมกันว่ามีความแบบนี้บัตเตอร์คอร์
ใจหนึ่งงัด
อืม
หน้าสองเป็นชิว
จบเทิร์น
แล้วเทิร์นจั่ว
เขี่ยวัดมือวัดมือ
จบเทิร์น
เฮ้ยเชีย ผมไม่แม่คิดคิดจะตีสักแอะหนึ่ง เนี่ย ขอเบส
สิบแปด
ใจหนึ่งงัด ใจห้า จบเทิร์น
แล้วเทิร์นจั่ว
อือหือ อือหือ มันตานี้หรือเปล่า ตานี้หรือเปล่า
ไม่เรื่องนั้นเหรอ
ยังไง
อ่ะลงทับ
เฮ้ย
อายุเท่าไหร่คุณ
เฮ้ย เขาหาอะไรวะน่ะ เพราะถ้าไม่ปิดตานี้มัน
ตีสอง
บล็อกเลย ไม่ตีตานี้มันไปต่อไม่ได้
ตีเบส
คือกูต้องวัดว่ามึงมี
เมื่อก่อนตอน
เพราะมันจะแปดกับหนึ่ง มีก็มา นี่ไงลบสาม
เออปัจจุบันมัน
นี่ไง
โตแล้ว มันก็ดูหลัง
จบเทิร์น
แต่ทำจนได้
แปลกแปลกแปลก
เข้าใจกับชีวิตตัวเองว่า คนบางคนมัน คุณ
อยู่หนึ่ง
ผมเคยมี mindset ว่าคนไม่มนุษย์ทุกคนไม่พัฒนาได้
เชีย
พอเจอชีวิตจริงๆแล้วมันไม่ได้
ข้อเบ็ด
ลบสาม
ก็มันตีเจ็ดเข้าไปสี่ถูกไหม
เคยเคย
ก็น่าจะแตกอยู่ดีเคาะแตก มือหมดแล้วป่ะ
ตีหกปะ
ฮะ
อันนี้ตีหกปะ
ตีหก เออ เข้าไปสาม ก็นี่ตีแตก แล้วก็ติดไลท์
แตกไง
แตก
ครับ
เชีย เกือบแตก
อือฮึ